เรื่องคนเรานี้ ไม่ใช่มาใกล้ๆ พระเจ้าแสดงว่า กว่าถึงชาตินี้ ก็มีชาติก่อนเป็นอันมาก มองไปไกล จะเรียกว่า ไม่รู้มาไกลแค่ไหน พ่อวิญญาณทัศนะ ใกล้ก็ รู้เห็นใกล้ๆ พ่อนะญาณทัศนะไกลก็เห็นไกล เมื่อเราได้เห็นไป เรื่องไกลแสนไกล แต่มาถึงวันนี้อยู่ได้ แล้ววันพรุ่งนี้ เดือนหน้าปีหน้า ก็ไม่นานเกินไป ถ้าไม่รีบตายก็จะเจอเดือนหน้าเดือนหน้าปีหน้า แล้วถึงชาติหน้าจะได้ ทิเบตก็บอกว่า วันหน้ากับชาติหน้า ไม่รู้อะไรมาถึงก่อน เรารู้ได้ว่า พ้นวันนี้ไปก็ถึงวันหน้า พ้นวันนี้ไปก็ถึงวันหน้า พ้นปีนี้ไปถึงปีหน้า ให้ชาติหน้ามันมาถึงเอาวันนี้ก็ได้ ถึงเดือนนี้ก็ได้ปีนี้ก็ได้ ฉะนั้นประมาทไม่ได้ อีกอย่างหนึ่ง ที่เวียนว่ายตายเกิดนั้นเพราะว่า เหตุคือกิเลสตัณหา ถ้าใคร อยากจะเกิด เรื่องความเกิด สั้นหรือยาว มันไม่ใช่มีความสุขอย่างเดียว มีความทุกข์ด้วย แล้วพระเจ้าจึงค้นพบว่า เมื่อหมดกิเลสตัณหาแล้ว การเกิดใหม่ มันก็สิ้นสุด ยุติความทุกข์อยู่ที่ไม่ได้เกิด ซึ่งคนมานั้นอยากจะเกิด แต่ว่าไม่ชอบแก่ไม่ชอบเจ็บไม่ชอบตาย แต่เมื่อเกิดแล้วไม่ไงมันก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย มันเป็นเงาตามตัว เพื่อเราค้นพบตรงว่า โอ้ไอตัวเกิดเนี่ยมันเกิดจากกิเลสตัณหา ท่านตัดตรงนี้ได้ ชนะตรงนี้ได้ เมื่อหมดแล้วจะรู้ว่า ชาติสิ้นแล้ว เรื่อง ชาตินี้สิ้นกิเลสแล้วชาติหน้าไม่มีแล้ว การไม่ได้เกิดไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้น การสิ้นทุกข์ที่ เป็นแต่ธรรมสิ้นเชิง พอเราต้องการความพ้นทุกข์อย่างทุกอย่างนั้น เป็นเรื่องชั่วคราวชั่วคราว เดี๋ยวรับทาน ร้อนอาบน้ำ เรื่องสนุกก็ไปเที่ยวนะชั่วคราว แต่พระพุทธเจ้าคนพบนั้น พระอริยะทั้งหลาย ได้ตามเสด็จแล้ว จึงอุทานพร้อมกันว่า ถูกเราสนองเหมือนกัน และเป็นคำตกที่ บุคคลถึงแล้วจะไม่มีการสงสัย ฉะนั้นเราก็รู้จักแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี เมื่อรู้ได้ว่า วันนี้ เราตกในวันก่อนธรรมดี ปีนี้ตกเป็นวันธรรมดี ปีนี้ตกคนนี้ ชาตินี้เริ่มต้นมาตก ชาติก่อนธรรมดี ต้องพลิกกลับมาเป็นว่า วันนี้เดือนนี้ปีนี้ ทำให้ดี วันนั้นเริ่มร่างก็ดีขึ้น ชาตินี้ชาติดี ก็ไม่ต้องสงสัยชาติหน้าก็ต้องดีขึ้นต่อไป อันนั้นจึงเห็นว่าการเป็น การที่พุทธชนนั้น โอกาสที่เราได้ เป็นความดี ตามเด็จพระเจ้าทั้งสอง ก็จะมากขึ้นพ้นทุกข์เร็วขึ้น นั้นด้วยหน้าของคนรักดีและตั้งใจ และกุศลธรรมนั้น จงเป็นพระปัจจัย มีส่วนที่เราได้นั้น พ้นจากโรคโรคภัยอันตรายประการ ขอจงตกความสุขด้วย แต่พระพรชัย มีอายุวันนั้นโลกับพระ พร้อมทั้งปฏิภาณสุนทรบัติ ปรารถนาขึ้นผลด้วยดี เราด้วยกันทุกท่านทุกคนเถิด ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสังรัง เอวเมวะยิโตทินังเวทานังอุปกปติ อิเทตังปฏิตังโตหังเอปเมวะสมิสโต สัพเพปุเรนตุสังกปัง ยันโทปนะโตยะถา มณิโชติระโต ยะถา วิวัฒนุ อโลก เวนะ สุมา นะ กาล โย นุ เฮ กายโย ภาวะ ธรรมะ อิโน ยะ ตา โร ธรรมา ทาน ยุวันโน สุ ยังเวนเจเวนตังวิทวาโอรังวะ ราเวโร ยะ รา เมวันเร นะ
เอ เตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ
มายังเวรัง
กังอัมตังปณิตัง
ตังวินา ยา นานา
สักยัง
นา เนนะ
ธัมเมนะสมาธิปิกิ ธัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง เอ เตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ ยังพุทธเสโตปริวันนยิสติง ปฏิมานันจะทิตัญญมาโห สัพพินัง อิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง เอ เตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ เย ปุคลาอัสสตังปัสสตา ตานิเอตานิยุคานิโหติ เอ ปฏินยาสุขตัสสะสาวกา เอ เตสุปินานิมหัมปลานิ อิทัมปิสังเฆรัตนังปณิตัง เอ เตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ เย สุปยตัง สาเสนะ เอ กานิโนโคตมัสสะนามิ เอ ปฏิปทาปะวิปยา ตังพุทธังอิพุติงยา อิทัมปิสังเฆรัตนังปณิตัง เอ เตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ ทีนังปุรานังนวตันติสัมภวัง วิราตจิตายาติเกภวัสมิง เอ ทีนามิชาวิรุณหิขันดา อิมาติกิรายะยัมปฏิโก อิธัมปิสังเกรัตนังปณิตัง เอ เตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ
นุกปตาจเนโน
ติทุกขาพยาปตาติยา
โอ
กาป
บั
ตาจนิโสกา
เน โน โอโรระ
สัพเพวิกานิโน เอ ตาวตาจาเมหิสัมปตังบุญญสัมปทัง สัพเพเทวา
โรระโร ระระ
สัพพสัมปติสิทธิยา
นานานา
ตุสัตตายา
เสระ
สัมปทา
อา
ภาวนาภิรตาโหนตุ
คา
สันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปราปัตตาปัจเจกานันตยังพลัง อา ราหันตานันจะเตเชนะ ราคัมมันตามิสัพพโส
โอโดดบังโร
สุมังคลัง
รา
อาคันตุสัพพเทวตา
รา
สัพพุทธานุภาเวนะสุวัติโหตุนิรันตรัง
โอ
ตุสัพพังสุมังคลังอาคันตุสัพพเทวตา สัพพธรรมานุภาเวนะ
มา โรเรโอโรเร
รัง
โอโร
สัพพังสุมังคลัง
รา
อาคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สุวัติโหตุนิรันตรัง
สาธุ